ฮ่าน้ำตาแตกไปกับคุณปู่คุณย่าที่กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง Grandpa and Grandma Turn Young Again วันหนึ่งปู่ย่าเจ้าของสวนแอปเปิลแห่งหนึ่งก็ได้ไปเจอกับ
แอปเปิลทองคำ
ต้นแอปเปิลที่เคยเกือบจะตายในตอนที่พายุเข้า แต่คุณปู่กับคุณย่าคอยช่วยกันปกป้องต้นไม้ต้นนี้เป็นอย่างดี ต้นไม้รู้สึกขอบคุณเลยทดแทนบุญคุณด้วย
แอปเปิลทองคำโอ้ยย่าเอ๋ยถ้าจะเอาไปไหว้ก็น่าเสียดายเนอะเอามาแบบ เอามากินกันไหม
คุณปู่กับคุณย่าได้กิน
แอปเปิลทองคำ
เข้าไปในคืนนั้นทั้งคู่ฝันเห็นนาฬิกาทรายที่กำลังจะหมด แต่อยู่ดีๆนาฬิกาทรายก็กลับด้านซะงั้น ทั้งคู่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ทั้งคู่ต่างตกใจ พวกเขากลับมา
ปึงปังปึงปังอีกครั้งหนึ่ง
ปึงปังขณะที่คุณปู่ชวนคุณย่าไปทำอะไร อันนี้ไม่รู้ หลานที่รักปู่อยู่แล้วก็ดูรักปู่มากขึ้นเป็นพิเศษ แต่ความเยาว์วัยนี้ก็ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป ถ้าในฝันเผลอชนนาฬิกาทรายจนกลับด้านจะต้องกลับมาเป็นร่างเดิมอีกครั้ง ย่าจะยังรักปู่ไหม หรือไปทำอะไรกับนาฬิกาทรายก็อาจเกิดเรื่องไม่ดีได้ anime ดูเพลินฮาน้ำตาแตกคุณปู่คุณย่าบน Netflix
แอปเปิลทองคำ